โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนชาวเกมเมอร์สายอนิเมะทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราก็กลับมาอยู่กับเกมจากตำนานจอมยุทธภูตถังซานเช่นเคยนะ วันนี้ผมจะมารีวิว Hu Liena นะครับผมหรือว่าหน้าหน้านั่นเองนะครับนี่เลย หน้าหน้านะผมเขาจะมีด้วยกันสองสายนะสายแรกก็จะเป็นสาย งูใช่ไหม ก็จะเป็นในส่วนของตีแล้วติดสับสนนะส่วนสายที่สองจะเป็นแมงมุมนะครับผมจะตีแล้วติดใจแตกนะครับผมหรือว่า บาดเจ็บสาหัสนี่นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มจาก skill แรกกันเลยดีกว่า กดออกไปเฉยเลย skill แรกนะครับผมเป็นสาย สับสนก่อนนะครับผม skill นี้นะผมจะทำ damage ห้าครั้งนะครับผม แต่ละครั้งจะทำ damage ห้าสิบเก้าจุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ มีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้ศัตรูติดสับสนนะครับ ต่อมาเป็น skill ที่สองนะครับ skill นี้เมื่อศัตรูนะครับผม ติดสับสนนะจะได้รับ damage เพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และเมื่อหน้าหน้านะผมโดนโจมตีปกติจากศัตรูที่ติดสับสนนะจะมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะไม่รับ damage นะครับ ก็ค่อนข้างดีนะ ต่อมาเป็น skill ที่สามครับผมโจมตีปกตินะ ทำ damage หนึ่งร้อยสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แก่ศัตรูหนึ่งตัว และมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้ศัตรูติดสับสนนะครับ ต่อมา skill ที่สี่นะครับผม สร้างความเสียหายสามครั้งแก่ศัตรูทั้งหมดมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะติดสับสนนะ หากติดสับสนอยู่แล้วนะศัตรู จะติดสับสนซ้อนทับเพิ่มหนึ่งรอบนะครับนี่เลยก็เป็น skill สายสับสนนะครับ ต่อมาเรามาดูสาย เออแมงมุมกันดีกว่านะ สายแมงมุมก็ skill แรกนะครับผม สร้างความเสียหายแปดครั้งแต่ละครั้งทำ damage เจ็ดสิบสี่จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ มีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ทำให้ศัตรูติดใจแตกนะครับก็เป็นสายติดใจแตกเนาะ ต่อมาก็เป็น skill ที่สองครับ ความเสียหายจากศัตรูทั้งหมด ในสถานะบาดเจ็บสาหัสจะเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อตัวที่ติดใจแตกนะผม หากระยะเวลาสี่รอบขึ้นไประยะเวลาสามรอบจะลดลง เพื่อไม่ให้ถูกไล่ออกเออ skill นี้ก็งงนะครับผมแต่ว่า มันเป็นของสายเออติดใจแตกกันแหละก็ใช้ได้นะครับผม ต่อมาเป็น skill ที่สามนะครับผม เป็นการโจมตีนะครับผมปกติทำ damage ใส่ศัตรูหนึ่งตัว หนึ่งร้อยสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะติดบาดเจ็บสาหัสนะครับผม อันนี้ผมต้องอธิบายก่อนนะบางทีผมก็จะพูดบาดเจ็บสาหัสบางทีก็จะพูดใจแตกนะครับผมก็มันคือสถานะเดียวกันนะครับ ต่อมานะผมเป็น skill ที่สี่ครับผม สร้างความเสียหาย เก้าร้อยสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แก่ศัตรูหนึ่งตัวโอ้ สร้างความเสียหายเยอะมากนะครับผม ถ้าตีตัวที่ติดใจแตกนะผมจะเพิ่มความเสียหาย สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ใจแตกก็จะหายไปนะครับผมก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวเราไปทดสอบให้ดูกันก็ได้ครับ ก็เอาเป็นสายแรกก่อนเนาะเป็นสาย ติดสับสนนะครับ นี่ ก็เป็นสายนี้ ก็เจ้าหน้าหน้าแทนนะครับผม แล้วก็จะเอาในส่วนของ Anines ลงไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมขอใส่ให้ Anines ก่อนนะ Anines ผมจะอัพเป็นไวนะครับ เพราะว่าจะให้หน้าหน้าเราใช้ skill เอ่อ วงแหวนที่สี่ได้ก่อนนะครับผมต้องใช้ Anines เนาะ เพราะว่าลำพังเอาซื้อขา ก็ ยัง ไม่สามารถทำให้เป็นสี่เกตได้นะครับ โอเค เราจะใส่ของประมาณนี้ ก็เดี๋ยวเราจะไปตีในส่วนของด่านไอเดีย ไปด่านฟาร์มไปแล้วกันนะครับ เป็นด่านนี้แล้วกัน โอเค ก็ทีมที่ผมใช้เป็นทีมนี้เลย ต้องมี ตัวที่ทำให้หน้าหน้านะผมใช้ skill ได้ก่อนเนาะ เอาผมตีตายไปก่อน ผมลืมปิด auto นะโทษที นี่ครับผม หนึ่ง หน้าหน้า skill นี้นะผมจะตีทำ damage ใส่ศัตรูเนาะ แล้วก็จะทำให้ติด เออสับสนนะครับ เป็นการโจมตีเป้าหมายเดี่ยว ส่วน skill นี้จะเป็นการโจมตีหมู่นะครับ นี่ ก็ประมาณนี้ นี่ครับ ก็จะติดสับสนนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดู skill อีกอันหนึ่งของเขาด้วยนะครับผม ที่ตีหมู่นะ ตะกี้นี้ผมจะใช้ให้ดูก่อนนะครับผม แต่ว่า ใช้ไม่ติดนะครับผม เพราะว่ามังกรสายฟ้าผมตีไปก่อนนะ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาเป็นทีมแค่ สามตัวก็พอนะครับผม เพราะว่า เออจะได้แบบ เห็น Hu Liena ชัดเจนเนาะสี่ตัวแล้วกันนะ โอเค นี่ครับ ถ้าเราไม่ใช้ Anines นะครับผม Hu Liena จะ มี mana ไม่พอใช้นะครับผมสำหรับใน turn แรกเนาะ นี่ครับผมจะให้ Anines โยน เกตให้กับ Hu Liena นะครับผม ต้องมีเอาซื้อขาด้วยนะครับ เนี่ยจะไม่สามารถใช้เออ skill นี้ได้นะครับผม ถ้าไม่มี Anines โยนนะ Anines โยนคนเดียวก็น่าจะพอนะครับผมนี่ เปิดไปครับ นี่ครับผมจะตีใส่ศัตรูนะครับผม แล้วก็ จะทำให้ศัตรูติด สถานะสับสนนะครับผม ก็สุ่มเนาะ บางตัวก็จะติดบางตัวก็ไม่ติดนะครับ นี่ครับผม สับสนเขาก็จะตีพวกเดียวกันเองนะ บางทีก็จะมาตีหน้าๆนะครับผม นี่ครับเขาก็จะตีกันเอง อันนี้ก็เป็นการโจมตีเป้าหมายเดี่ยวนะ ปึ้งปึ้ง โอเค หลักๆก็ประมาณนี้เนาะ สำหรับสายที่หนึ่งนะครับ โอเค ผมออกเลย เดี๋ยวเราไปจัดในส่วนของสายที่สองกันครับผม สายที่สองจะเป็นการติดใจแตกนะครับ ไปครับทดสอบด่านเดิมนะครับ เอาเป็นด่านนี้แล้วกันนะเพราะว่าตะกี้เขามีตัวหมาสีขาวนะแต่เขาตีผมสตันนะ นี่ครับผมก็เป็นการตีติดใจแตกนะครับ จะทำให้ทีมเรานะผมตีตัวที่จิตใจแตกเนี่ยแรงขึ้นนะครับ ก็ skill นี้นะผมเป็นเป้าหมายเดียวเนาะค่อนข้างแรงนะครับปึ้งโหขนาดจะไม่ได้ up นะครับผมก็แรงอยู่นะ แต่ว่าต้องตีตัวที่จิตใจแตกจะเพิ่ม damage อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็แนะนำให้ใช้ skill ที่หนึ่งไปก่อนเนาะ ต้องเล่นคู่กับตัวโยนเกตด้วยนะครับสำหรับหน้าหน้านะ นี่ครับผมตีปื๊ดอันนี้ติดแค่รอบเดียวนะครับผม ถ้าใครเล่นหมาลมนะครับ เล่นหมาลมที่ เออใช้ skill ติดใจแตกแล้วตีแรงนะครับก็ สายนั้นก็ใช้กับหน้าหน้าได้นะครับ แต่ว่าถ้าใครใช้สายความไวก็ น่าจะใช้กับหน้าหน้าได้อยู่แหละเออ นี่ตีไปครับ อันนี้ติดสามรอบครับผมโอเคก็คร่าวๆก็น่าจะประมาณนี้นะครับผม ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับผมถ้ายังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมอยากให้ทำตัวละครตัวไหนก็บอกกันได้นะครับคอมเมนต์ไว้เลยก็คลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับผมลาไปก่อนสวัสดีครับ